ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพโลกในช่วงที่2อีกครั้งหนึ่ง ในช่วงที่ผ่านมาอาตมาภาพกับคุณโยมเพลินพิศ
ค่ะ
ได้สัมภาษณ์พูดคุย กับแขกรับเชิญทั้งสองท่านได้ความรู้ที่ไม่เหมือนใคร
เป็นความรู้ที่แปลกใหม่นะคะสำหรับคนรุ่นใหม่และวิธีการพิจารณาเข้าทำบุญที่วัดก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะคะสำหรับคนรุ่นใหม่
นะ ใช่ อืม นะ ที่ผ่านมานั้นเราได้คุยกันนอกรอบทราบมาว่าคุณทายาทนั้นสนใจในเรื่องของหลักกรรม นะเพราะฉะนั้นเราจะมีคำถามเด็ดนะเพราะว่าสังคมไทยของเราคุณโยมเพลินพิศ
ค่ะ
กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลก
ย่อมเป็นไปตามกรรม เป็นไปอย่างไรนะคะ
นะ
เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกันค่ะ
เริ่มกันที่คุณทายาทศรีปลั่งคิดอย่างไรกับ คำพูดนี้ นะ
อันแรกก็คิดหลายอย่างถ้า
นะฮะ
ก่อนที่จะ ศึกษาในพระไตรปิฎกเลยนะครับ
อืม
เราก็จะอ่านหนังสือเรื่องของกรรมเรื่องของเวรกรรมอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ก็คิดอย่างหนึ่งแต่พออ่านในพระไตรปิฎกซึ่งพระองค์ได้ตรัสเนี่ย
อืม อืม
มันก็ตรงมาไม่ตรงบ้างนะกับที่เราเคยได้ยิน
อ่า อ่า
ค่ะ
ตอนนี้ <coughs> เราก็มาทบทวนชีวิตของเราเองบางทีก็ขึ้นบางทีก็ลงนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วพอเราได้ไป เอาพื้นๆคนแบบชาวบ้านซะก่อน
ค่ะ
อืม
ก็ไปทำบุญ
อืม
แล้วรู้สึกก็ค่อนข้างตรงประเด็นนะ
อืม
จุดเนี้ยมันคล้ายๆชีวิตเราเหมือนกับ คนที่สร้างวัดเนี่ยสมัยนู้นเลยเนี่ย
อืม
ชีวิตเราคล้ายๆกับเราในตอนนี้
อ่า
เราจะเลือกก่อน
อืมอืม
ค่ะ
จะไปวัดที่มันโยงเกี่ยวกับชีวิตของเราได้
อืม
อืม
แล้วทำแล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้นอันนี้ก็เอ๊ะชักแปลกๆเหมือนกันนะเอ๊ะทำไม
ค่ะ
อ่า
มันเป็นอย่างนั้นเนาะ
น่าสนใจน่าศึกษา
น่าสนใจบางคนก็
ค่ะ
อืม
เขาบอกว่าสร้างวัดให้ลูกสาวบางคนก็
อืม รอสาม
สร้างวัดให้กับ
หลาน
หลาน
หลานนะครับ
ค่ะ
ก็คือเยอะนะครับก็ให้กับตัวเองให้รุ่งเรืองเรา
เพราะอะไร เออน่าสนใจ
ค่ะ
ไปวันนั้นเอ๊ะเราก็กลับมาก็ดี
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็เลยพอ ช่วงหลังเนี่ยพอทำวิทยานิพนธ์
อืม
พอวิจัยนะครับ
อืม
ผมไป เรียนเรื่องบำบัดนะครับ
อืม
คือเขาเรียกว่าย้อนอดีตชาติบำบัดนะครับ
อืม
ก็ได้ประกาศนียบัตรขั้นสูงเลยใน
อืมจากที่ไหน
ของคุณหมอที่ขอนแก่นนะครับที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นก็
อ๋อ สาธุ
ปรากฏว่าศูนย์อนามคารามนะครับศูนย์อนามคารามปรากฏว่าเราก็เริ่มไปบำบัดเพื่อนๆลูกน้องเงี้ย
อืม อืม คนใกล้ตัวเอามาเป็น
คนใกล้ตัวก่อน
ห้องแลบ
ห้องแลบ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวโดนด่า แล้วส่วนใหญ่เขา
สาธุเออ
จะทุกข์ร้อนมากนะครับพอทุกข์ร้อนมากเขาก็ไม่มีอะไรจะเสียสอง
อืมอืม อืม
เขาไปแก้กรรมตามวิถี
อ๋อ
ที่นิยมกันนะครับ
เป็นพื้นกันทั่วๆไป
แล้วไม่ได้ผล
ผิดบ้างถูกบ้าง
ส่วนใหญ่จะผิดชีวิตมัน
ค่ะ
<laughs> ย้ำเลยนะส่วนมากจะผิด
ย่ำแย่ลง
สะเดาะเคราะห์แก้กรรมพรมน้ำมนต์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
คุณโยม อืม อ่
คือพอ
คะ
า
น้ำมนต์ยังโอเคนะครับแต่ว่าต้องไปเสียเงินต้องไปทำอะไรเนี่ยเสียเงิน
อืม ใช่อืม อืมอืม
เสียเวลาแล้วมันก็ไม่ดีขึ้น
ค่ะ
ใช่ไม่ตรงจุดไม่ตรงประเด็น
ไม่ตรงเลย
โดนหลอกก็เยอะ
ประมาณนั้น
ค่ะ
อืม
ตอนนี้ผมก็ทำให้กับลูกน้องเก่าบ้างเพื่อนๆบ้าง
ค่ะ
อืม
ไม่ต้องเสียตังค์ <laughs> ผมทำให้ฟรีไปกันที่
นั่น
ค่ะ
บ้านเลยครับ
เออไม่เป็น business ด้วย
ค่ะ
ไม่เป็น business ก็
ค่ะ
สาธุ
พอย้อนอดีตก็จะเห็นอดีตตัวเอง
ค่ะ
อืม
นะแต่ตอนนี้หลักของจิตวิทยาอันนี้
อืม
ค่ะ
เป็นหลักของทางการแพทย์นะครับ
อืม
กับหลักพุทธศาสตร์จะตรงกัน
ค่ะ
อืม
จิตวิทยาเขาบอกว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยจะสะสมสิ่งที่ตนได้ทำเอาไว้
อืม อืม
ทั้งปัจจุบันชาติและอดีตชาติ
ถูกต้อง
นะของจีจงเนี่ยเขาได้พูดเอาไว้
ถูกต้อง
ตอนนี้ทางพุทธศาสตร์ก็จะพูดถึงตรงนั้นเหมือนกันในหลักของอภิธรรม
ถูกต้องเลยตรงกันเลยตรงกันเลย
นะครับ
อืม
อืม
พวกอติคาตังนะครับ
อืม
พวกนี้นะครับ
อืม
เป็นพวกอดีตกรรมเนี่ยอยู่ในภวังคจิตในระดับอดี
ใช่ อืม
ตภวังค์นะครับ
ใช่
คุณทายาทกำลังจะบอกกับท่านผู้ชมว่าการที่เรามีความประพฤติมีความคิดแบบนี้แบบนี้เนี่ย
อืม
มันสะสมมาตั้งแต่
ใช่
อดีตชาติอย่างนั้นหรือเปล่า
อืม
ใช่ใช่อันนี้จะ
คะ
อืม
อธิบายได้ชัดเจน
อืม
ในของทั้งหลักจิตวิทยาตะวันตกแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ของทางพุทธศาสนา
อืม
ในจิตวิทยาตะวันตกจะมีหมวดหนึ่งนะของทฤษฎีกลุ่มหนึ่งเลยบอก
อืม
ค่ะ
ว่าที่เราเป็นมนุษย์ได้ปัจจุบันเนี่ยเพราะว่ามันมีทั้งอดีตชาติและปัจจุบันชาติที่บุคคลคนนั้นสะสมมา
อืม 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 โอ้โห
รวมทั้งบรรพบุรุษของตนเองด้วยนะครับ
อืม
ขอแทรกนิดหนึ่ง
ค่ะ
คุณทายาทกำลังจะบอกว่า เราได้รับ DNA มาตั้งแต่ชาติก่อนๆด้วย
ใช่
มันบันทึกเอาไว้แล้ว
DNA แห่งกรรม
ในจิตของเรานี่แหละ
ใช่
นะบันทึกกรรมเอาไว้
ค่ะ
แล้วมันส่งผลทั้งทางด้านสุขภาพกาย
นะ อืม อืม
ใจและชีวิตความเป็นอยู่มันจะมี 3
ค่ะ
อืม
ระดับและ3 ชั้นเลยนะครับ
ค่ะเมื่อสักครู่คุณทายาทบอกว่าเกี่ยวกับบรรพบุรุษด้วย
อืม
ใช่
นั่นแสดงว่า บรรพบุรุษเราทำบุญหรือทำกรรมมา
อืม
เราเป็นผู้สืบเลือด
อืม
ทายาทแห่งกรรม
สืบ เชื้อสายมาเนี่ย
อืม อืม
เราก็จะได้เขาเรียกว่ามรดกกรรมมรดกบุญมรดกบาปนั้นมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ นะใช่
ใช่ครับ
อย่างเราไปทำดีหรือไม่ดีลูกหลานเราก็ ต้องได้รับต่อจากเราด้วยเหมือนกัน
ใช่ใช่
อืมถูก
โอ้
ใน
ต้อง
ค่ะ
พระองค์จะมีตัดไว้เรื่องของวิบัติ4กับสมบัติ4
อืม
ค่ะ
ข้อหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของบรรพบุรุษ
ค่ะ
อืม
ครับเราเกิดในตระกูล
อืม
ร่ำรวยเกิด
อืม
ค่ะ
ในตระกูลผู้มีบุญนะครับ
อืม
ประชาชนหรือคนรอบข้างสังคมก็จะยกย่องเราด้วย
ค่ะ
อืม
ทั้งที่อาจจะเคยไม่ได้สร้างบุญนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่พ่อแม่บรรพบุรุษเราสร้างเราเกิด
ค่ะ
อืม
ในตระกูลนั้นทุกคนก็
อืม
ค่ะ
จะชื่นชมในตระกูลของเรา
ค่ะ
ชัดเจนเลยนี่คือผลกระทบ
นี่เราได้สมบัติมาเลย
ค่ะ
นะในทางไม่ดีก็เช่นเดียวกัน
หรือ เกิดในข้อตระกูลที่มีแต่วิบัตินะครับ
อ่า
ค่ะ
ทำความชั่วตลอด
อืมนะ
นามสกุลเนี่ยโหเราไม่เคยทำบาปเลยครับ
ผลกระทบมี ใช่
ค่ะ
เราก็โดนไปด้วยว่าแกนามสกุลนี้ได้ยังไง
อืม อืม
นะครับนี่เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
นะ
นี่คือ
อืม
อืม
เราเนี่ยเป็นทายาทแห่งกรรม
ใช่
ทั้งตัวเราเองแล้วก็บรรพบุรุษครับ
อืม
แล้วทายาทแห่งกรรมแบบนี้เนี่ยเราจะแก้กรรมด้วยการสร้างความดีสร้างบุญ ได้ไหมคะ
ที่กับบรรพบุรุษนะครับ
คือในเมื่อ
อืม
เราสืบเขาเรียกว่ารับมรดกกรรมมาแบบนี้ค่ะ
อืม
แต่คนต้องแยกเป็นสองส่วนแล้ว
ค่ะ
อืม
นะครับ
จัดไป
คือส่วนที่พระองค์ได้ตรัสในเรื่องของสมบัติสี่วิบัติสี่จะมีข้อที่4ครับก็
อืม
ค่ะ
คือ
อืม
เราปฏิบัติตนให้มีแต่กุศลกรรม
ค่ะ
ถ้าเราแก้หรือไปบั่นทอนลดทอน ข้ออื่นไม่ได้นะครับเราต้องเริ่มต้นเป็นคนที่ดี
ค่ะ
เขาจะมองเรา
อืม
อืม
แยกแยะเราออก
อืม
จากสิ่งแวดล้อมได้
ใช่สร้าง
อืม
นั้น
กรรมใหม่ให้ดี
สร้างกรรมใหม่ด้วยตัวเราเองให้ดี
อืมอืม
ค่ะ
แล้วจะแยกแยะได้ออก
ค่ะ
อืมนี่คือ
ครับ
แสดงว่าคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการอยู่ในขณะนี้ค่ะเจ้าคุณคะก็ฟังแล้วก็มีกำลังใจใช่ไหมคะว่าถ้าหากเราแม้ว่าเรารับมรดกกรรมมาเหมือนกับรับหนี้มา
วิธี อืม อืม อืม
เราสามารถสร้างทรัพย์ใหม่
สร้างกรรมใหม่
ที่เป็นอริยทรัพย์คือสร้างบุญใหม่ได้
ใช่ อืม
สามารถเปลี่ยนแปลงได้
อืม
ค่ะ
นะอันนี้เรียกน้ำย่อยก่อนนะวันหน้าจะมาคุยกันแบบเต็มๆจัดเต็มกันตรงนี้เราหันไปทางคุณอมรินทร์บ้างนะนั่งเข้าฌานสมาบัติมา
ค่ะ
พอสมนานพอสมควร เราจะโกอินเตอร์กันคุณโยมเพลินพิศ
ค่ะ
ตอนนี้ข่าวการอพยพคลื่นมหาชนมวลมหาประชาชนนะในยุโรปนะมากมายเหลือเกินจากประเทศอิรักจากประเทศซีเรีย
ค่ะ ค่ะ เป็นประเด็นเลยนะคะ
ใช่ ล่าสุดก็คือภาพสลดใจก็คือเด็กน้อยพลัดพรากจากพ่อแม่ จมน้ำตายเรือล่มเป็นภาพที่ เรียกว่าสร้างความเศร้าโศกเสียใจสังเวชสลดใจไปทั่วโลกเลยทีเดียว
ค่ะ
อยากจะถามคุณ อมรินทร์ว่าคุณเห็นภาพนี้แล้ว คุณคิดอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมซีกโลกตะวันตก
ถ้าตามที่อ่านข่าวเอาเท่าที่ได้รับเห็นภาพก็ยังไม่ทราบเบื้องลึกว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับว่าปัญหาการเมืองหรือปัญหาทางสังคม
อืม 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 อืม
แต่จากภาพเนี่ยผมก็รู้สึกก็สลดใจนะครับผม
อืม
แต่ก็ไม่อยากให้ประเทศทางแถบเราเนี่ยเป็นอย่างนั้นบ้าง
อืม อืม
ซึ่งปัญหาอาจจะมีจาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้เริ่มนิดนึงบ้างละ
อืม
ผมก็อยากว่าถ้าตามหลักธรรมเนี่ยก็เริ่มเหมือนเดิมครับจากเมตตา
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือจะเป็นอะไรทางนู้นเนี่ย ถ้าเขา
อืม
เริ่มมีความคิดที่จะเมตตา
อืม
จะในประชาชนของเขาหรือว่า ไม่มาแข่งแย่งชิงดีกันเนี่ยครับก็จะไม่น่าเกิดปัญหาอย่างนี้ขึ้นมา
อืมอืม อืมอันนี้ก็จะสอดคล้อง
ค่ะ
กับหลักธรรมในโอวาทปาติโมกข์คุณโยมเพลินพิศ
ค่ะ
อนูปวาโทอนุปคาโต
ค่ะ
ชาวพุทธที่ดีหรือว่าคนดีไม่ว่าเหตุการณ์จะหนักหนาสาหัสขนาดไหนเราจะไม่ลากอาวุธเข้ามาทำร้ายกันมาเข็นฆ่ากันอันนี้
ค่ะ
ทรงสอนเอาไว้ในการแสดงโอวาทปาติโมกข์
ค่ะ
นะนู่นนะที่วัดเวรุวันนะเมืองราชคฤห์
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราต้องการให้สังคมโลกมนุษย์ของเราอยู่กันอย่างผาสุกเราต้องมีความเมตตา
ครับผม
มีความกรุณาต่อกันอย่างที่คุณอมรินทร์ได้กล่าวไว้ข้างต้น
ค่ะ
นะ
ค่ะ
คุณ ทายาทศรีปรัง นะเห็นแล้วคิดอย่างไรกับประเด็นนี้
ผมว่ามันเป็นเรื่องของหลักของการความเป็นผู้นำเนื่องจากว่าในประเทศนั้นเนี่ย
อืม อืม
<coughs> มีความขัดแย้งของคนกลุ่มสองกลุ่ม
อืม
แต่เดิมเนี่ยมันมีความขัดแย้งเพียงเล็กน้อยแต่นี้ผู้บริหารเนี่ยประเทศก็คิดว่ากำจัดมันซะ
อืม อืม
<coughs> มันจะได้ยุติ
ค่ะ
อืม
แต่ว่ามันไม่ได้ยุติอย่างที่คาด
อืม
นะครับ
ค่ะ
เราคิดว่า2การ ปาณาติบาตเนี่ยการทำร้ายความรุนแรงเนี่ย
อืม
จะทำให้ประชาชนที่เหลือเนี่ย
อืม
กลัวไปด้วย
อืม
คือจะใช้เรื่องความกลัว มาทำให้ประชาชนอยู่ฝั่งของตนเอง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ปรากฏว่าพอ หลายๆปีผ่านมามันเริ่มลุกลามมันไม่เป็นอย่างนั้น
ใช่
ค่ะ
นะดังนั้น
อืม
กฎแห่งกรรมไม่ต้องข้ามชาตินะครับ
นะ
ชาตินี้เลย
ค่ะ
อ๋อนี่เป็นผลของการกระทำหรือว่า
เขาบอกว่าทำ
management การบริหารที่ผิดพลาดมันให้ผลเดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวนี้เลยคือเขาบอกว่า
อืม
ทำหน้า
อืม
ได้ชาตินี้
อืม
ทำดีได้ชาติหน้า
เอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ผมว่าจริงๆ
เอ๊ะ
นะคะ
แล้ว
เดี๋ยวงง
เนี่ย
งง
ดิฉันสนใจจังเลย
ทำหน้าสวยชาตินี้
ทำหน้าได้ชาตินี้
นี่
อ๋อ
ทำดีได้ชาติหน้า
ทำดีได้ชาติหน้า
อ๋อ
อ๋อแหมเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ทำหน้าสวย
เข้าใจพูดสำนวน
ซึ่งจริงๆแล้
ค่ะ
อืม
วจะบอกว่า
อืม
ทำกรรมก็ได้ชาตินี้ทำดีก็
อืม
ค่ะ
ชาตินี้
ค่ะ
อืม
ไม่ต้องรอชาติหน้าแต่เดี๋ยวนี้คนชอบมาพูดอย่างเงี้ยเยอะเพื่อจะ
อื ม
ค่ะ
อืม
หลีกเลี่ยงเพราะว่า เราชอบมีการเทศหรือการสอนบางประเภท
อืม
ค่ะ
ที่บอกว่ารอไปชาติหน้าทำดีแล้วได้ผลชาติหน้า
อืม ใช่
อืม
แต่วันนี้เราควรจะคิดถึงชาตินี้ผม
ค่ะ
อืม
ขอมีเปรียบเปรยเพราะว่า
อืม
ขอศึกษาผมเป็นนักศึกษาแล้วกันครับ
อืมอืม
ค่ะ
เพราะว่าเราสังเกตได้ว่าในอดีตนะครับเช่นในอยุธยาเนี่ย
อืม
ค่าเฉลี่ยอายุคนเราแค่30
ค่ะ
อืม
รัตนโกสินทร์ตอนต้นเหมือนกัน
อืม
เป็นอหิวาตายบ้างโรคหาตายบ้างนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
อืม
ใครทรพิษตายบ้างก็30ก็หมดละดัง
อืม
ค่ะ
นั้นอาจจะเราดูนะเขาบอกว่าคนไทยก็เลยพูดว่าอ๋อทำกรรมดีได้ชาติหน้า
อืม
แต่นี้ดูนะค่าเฉลี่ยคนไทยปัจจุบันเนี่ย
อืม อืม
ผู้ชายว่าอายุสั้นเนี่ย70แล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
ผู้หญิงเข้าไป80นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าคิดนะ30ปี
อืม อืม
คุณต่อเท่ากับว่า
เป็นชาติหน้าก็เป็นชาตินี้
ชาติหน้าก็เป็นชาตินี้3
ค่ะ
อ๋อ
ชาติเลยครับต่อไปในชาตินี้
ค่ะ
โอ้โห
ดังนั้นเจอแน่
เล่น 3 in 1 เลยนะ
3 in 1
เจ้าเจ้าคุณคะเราเนี่ย
อืม อืม
กำลังคุยกับนักธุรกิจ
ใช่
เพราะฉะนั้นอะไรเป็นตัวเลขไปหมด <laughs> เขาบอกว่า
<laughs> เออ
คนอยุธยาอายุ30 ทำดีเห็นผลชาตินี้เพราะว่า
อืม อืม เห็นบทชาติหน้า
ปัจจุบันคน ชาตินี้นะคะอายุ 80
อืมอืม อืม
ใช่
คุณ <laughs> คุณทายาทก็เลยคำนวณว่า
อืม
มันได้3ชาติ
ได้3 ชาติเลยครับ
อ๋อ นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวเป็นประเด็นที่เรียกว่าคุยกันแบบไม่เครียดนะ
ค่ะ ค่ะ
ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยพระเจ้าทรงแยกการให้ผลของกรรมไว้สอง step
ใช่
คือ
ค่ะ
ให้ผลในชาตินี้ก็มีนะให้ผลในชาติหน้าก็มีเพราะฉะนั้น
ใช่
ค่ะ
เรื่องของกรรมเป็นเรื่องที่พูดกันทั้งปีก็ไม่จบคุณทายาทนั้นวัน
ครับ
ค่ะ
หลังเราต้องมาดวลกันอีกรอบหนึ่งนะเรื่องของกรรม
โอ้แน่นอนครับ
ค่ะ
นี้นะ
เจ้าคุณคะโยมว่าไม่ได้ดวลรอบเดียวแล้วค่ะเพราะฟังดูแล้วมีการ
นะ อ่า อืม
เหมือนกับ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆสแกนกรรมหรืออะไรประมาณดูกรรมอะไรประมาณอย่างนั้นรักษาจิตเนี่ยนะคะ10 รอบก็คงยังไม่พอ
อ่าใช่เป็นเรื่องที่น่าสนใจ นะ
นะคะคาดว่าวันนั้นถ้าเราเปิดสายเนี่ยต้องเรตติ้งกระฉูดแน่นอนค่ะ
อืม ตึมแน่ๆเลยนะเดี๋ยวเราคงได้มาเจอกัน
คือมันมีเริ่มขอนิดเดียวนะครับ
ได้ได้
ค่ะ
คือมันเริ่มจากการที่ว่าคนเนี่ยบางคนเนี่ยปวดหัว
สาธุ
ไม่เป็นไมเกรน
อืม
ค่ะ
อืม
ป่วยทางกาย
อืม
นะครับนอนไม่หลับเลยต้องติดยา
ค่ะ
นะครับ เราก็ผมก็สนใจเอ๊ะจะรักษายังไงด้วยการบำบัดทางจิตไม่ใช่เป็นโรคจิตนะครับ
อ่าฮะ
ทำไงให้
ค่ะ
จิตวิทยาเราสามารถช่วยเหลือคนเหล่านี้ได้
อืมสำคัญ
ค่ะ
ก็บอกว่าก็ไปเรียนมานะครับ
อืม
ค่ะ
ปรากฏว่า บางคนเนี่ยมันเกิดจากกรรมข้ามชาติ
อืม
เรารู้ได้ยังไงว่าเป็นกรรมข้ามชาติ
คือเขาเนี่ยเห็นภาพนั้นเอง
อืม
ไม่ใช่เราไปเห็นนะครับเพราะเห็นเขาเห็นด้วยตัวเขาเองว่าแล้วสิ่งเขาเห็นนะครับเขาคิดไม่ถึงเลย
อืม อืม
แล้วที่สองนะครับเมื่อบำบัดแล้วเนี่ย
อืม
อีกวันหนึ่งเขาจะมึนหัวแสดงว่าจิตใต้สำนึกเริ่มทำงานจริงๆไม่ใช่คิด
อื
อืม
ม
เองถ้าเราคิดเองเนี่ยเราจะไม่ปวดหัว
ค่ะ ค่ะ
แล้วอันที่สองคนไม่คงไม่มีใครคิดเลยว่าเราจะไปตีหัวคนมาก่อนไปตี
อืม อืม
อืม
หัวสุนัขมาก่อนไม่มีใครคิด
อืม อืม
เพราะทุกคนคนไทยคิดว่าตัวเองเป็นคนดี
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ต่อให้คนเลวมานะถามว่าวันนี้มันก็บอกมันเป็นคนดี
อืม ขออีกครั้งหนึ่งคนไทยคิดยังไงนะ
ค่ะ
ต่อให้มันเป็นคนเลว <laughs> มาถามตัวเนี้ยมันก็บอกมันเป็นคนดี
อ๋อ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือจิตใต้สำนึกตัวเองบันทึกเอาไว้
อืม อืม
ค่ะ
เออ
กรรมมันก็ยุติธรรม
มัน delete ไม่ออก
อืม
กรรมก็ดิลิไม่ออกมันก็บอกจริงๆว่าแกไม่ดีแกถึงได้แบบนี้
ใช่ ใช่ อืม ใช่
แล้วจิตสำนึกก็ปฏิเสธตัวไม่ได้
โอ้โหน่าคิด
แสดงว่าจิตสำนึกเนี่ยบันทึกข้ามชาติภพ
อืม
จิตใต้สำนึก
จิตใต้สำนึกบันทึก
ใช่
อื
ข้ามชาติภพ
ม
ได้ด้วย
โอ
แล้วก็ผลของมันเนี่ยเช่นเจ็บป่วย
อืม้ อืม
ป่วยกายป่วยใจ
อืม
ค่ะ
หรือชีวิตป่วยเช่น
ค่ะ
อืม
ไม่เคยเจริญรุ่งเรือง
อืม
ก็เกิดจากอดีตกรรม
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ข้ามชาติก็มี อดีต
ค่ะ
อืม
กรรมในชาตินี้ก็มี
อืม
บางทีมันปนกันเลยทั้งสองชาติ
ค่ะ ค่ะ
อืม
คือไปทำเสริมนะครับทำไม่ดีชาตินี้
อืมอืม
มันไปเสริมกรรมอดีตชาติที่ไม่ดีในชาติก่อนๆแล้ว
อืม
อืม
มันเลยเกิดผลเร็วขึ้น
มารวมกัน
รวมกันเกิดผลเร็ว
โอ้
อืม
แยกยาก
อืม
เหมือนมีหนี้เก่าแล้วก็ยังสร้างหนี้ใหม่
อืม
ใช่
อืม
ทีนี้หนี้ก็มาเจอกับหนี้ก็เลยกลายเป็นหนี้ก้อนโต
ใช่
ดอกเบี้ยมันเยอะครับ
ออกดอกเบี้ยแห่งกรรมเลยใช่ไหมคะ
<laughs> มันเยอะ ดอกเบี้ยแห่งกรรมนะครับ
อืม เออคุณเพลินพิศ
อืม ทีนี้มันจะมีวิธีลดหนี้ใหญ่ๆแบบนี้บ้างไหมคะว่าเจรจาขอต่อรองลดหนี้จะทำได้วิธีไหนบ้าง
อ่า อืมอืม อืม
ขอเอาเรื่องความสุขภาพบำบัดก่อนนะครับ
อ่าว่าไป
อืมค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยความทรงจำเนี่ย มันถ้าทางพุทธศาสนาจะแบ่งชัดเจนเป็นมโนกรรม
อืม
ค่ะ
จิตใต้สำนึกเนี่ยคือมโน
อืม
ค่ะ
อันนี้ก่อนนะครับเวลาเรา เขาเรียกว่าไปปลดปล่อยหรือถอดถอนจิตใต้สำนึกได้จริงๆนะครับ
อืม
เพราะบางคนเนี่ยแค่จิตสำนึกแล้วไปอ้างว่าจิตใต้สำนึก มันต้องเรียนวิธีนะครับ
อืม
ถ้าดึงจิตใต้สำนึกได้ออกจริงๆเนี่ยมโนกรรมหยุดนะครับ
อ๋อ
ไม่ต้องต่อรองครับมันเป็นหลักของการบำบัดอยู่แล้วเช่น
อืม อืม
เราเนื้องอกเราดึงเนื้องอกออก
ค่ะ
เราปิด
อืม
เนื้องอกหาย
ค่ะ
อืม
นะครับแต่ว่าสิ่งที่ไม่หยุดก็คือวิบากกรรม
อืม
อืม
ยังให้ผลแต่ไม่มีวิบากกรรมเรื่องมโนแหละ
อืม
อืม
แต่จะเป็นผลทางกายหรือ
อืม
ค่ะ
ชีวิตแทน แต่เรื่องของความสุขอะไรเนี่ยโอเคยุติได้เขาสามารถมีความสุขท่ามกลางวิบากได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
เพราะหลายคนเนี่ยวิบากชีวิต ตกทุกข์ได้ยาก จิตก็ตกด้วยแต่บางคนจิตไม่ตกนะครับ
อืม
การจิตไม่ตกเนี่ยทำให้มีสติแล้วเดินทางสร้างกุศล
อ๋อ
และดำเนินชีวิตได้อย่างดีและดีขึ้นได้
พูดได้น่าคิดมากเลย
อืม
แต่ถ้าจิตตกเนี่ยทุกอย่างตกหมดนะครับ
ทีเดียว อืมอืมอืม
ชีวิตก็ตกแล้วจิตก็ตกด้วยมันจะตกต่ำไปเรื่อยๆ
ค่ะ
อืม
อืม
เมื่อสักครู่คุณทายาทบอกว่า กรรมนั้นมันข้ามภพข้ามชาติ
ค่ะ
นึกถึงคำพูดของอาจารย์วสีอินทสระ
อืม
อาจารย์ที่เป็นไอดอลของอาตมา
ครับ
ค่ะ
ติดตามผลงานท่านมากมายเลยทีเดียวท่านบอกว่าการศึกษากรรมนั้น ชีวิตเดียวไม่เพียงพอ เพราะว่ามันกรรมนั้นมันร้อยชาติพันชาติมันสะสมมามากมายเหลือเกินชีวิตของเราชีวิตเดียวเนี่ยไม่เพียงพอที่ศึกษาเรื่องของกรรมพูดด้วยน่าคิดทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพราะว่ากรรมมันต้องศึกษาข้ามภพข้ามชาติกันเลยทีเดียวมันให้ผลข้ามภพข้ามชาติได้
ค่ะ ค่ะ
นะเดี๋ยวมาอีกประเด็นหนึ่งนะเดี๋ยวเปิดมาที่คุณอมรินทร์บ้าง
ค่ะ ค่ะ
นะมาเรื่องที่ น่าหดหู่อีกเรื่องหนึ่งเมื่อสักครู่เด็กใช่ไหมแต่คราวนี้เป็นครอบครัวหนึ่งเดินทางลักลอบหนีเข้าเมือง จากซีเรียเข้ายุโรปโดนตำรวจสกัดนะมีลูกอยู่ในอ้อมกอดนะเยื้อยุดฉุดกระชากล้มกลิ้งกันไปเป็นภาพที่น่าหดหู่มาก คุณ อมรินทร์คิดอย่างไรกับเรื่องนี้
มีแต่เรื่องหดหู่ทั้งผมเนี่ย
นะ <laughs> นะคุณเป็นนักบำบัดนี่นะ ต้องเจอเรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะสาธุ
ก็ อยากให้มองถึงเขาเรียกว่าคุณค่าของชีวิตมนุษย์มากกว่าครับผม
อืม
ไปฉุดกระชากก็คือความจริงต้องมองเหตุและปัจจัยว่าที่ ผมก็ไม่ทราบเหตุผลว่าที่เขาไป
อืม
จับเนี่ยลักลอบเข้ายุโรปเนี่ยเหตุผลเพราะอะไรคือเราต้องไปดูตั้งแต่ต้นเหตุเลย
อืม อืม อืมอืม
คือทางตำรวจเขาจะปฏิบัติตามหน้าที่
อืม
ว่านี่ลักลอบเข้ามาก็ไปกระฉุดกระชากให้เกิดการบาดเจ็บ
อืม อืม
แต่ถ้าเราไปดูต้นเหตุจริงๆว่า ไปหาสาเหตุจริงๆว่าเขาเนี่ยหนีมาเพราะเขามีครอบครัวเขาลำบากหรือประเทศเขาไม่มีที่อยู่ไม่มีกินอย่างเงี้ยครับ
อืม ใช่ นะ ให้เอาใจเขามาใส่ใจเรา
ใช่ครับผม
นะวันนั้น
น่าจะดีกว่า
ได้มีโอกาสคุยกับมิสเตอร์เฟรดมาจาก USA
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าการหยุดยั้งคลื่นมหาชนอพยพเข้าสู่ยุโรปนั้นเป็นสิ่งที่กระทำได้ยากแต่สิ่งที่ชาวโลกเรา พอจะช่วยกันได้ก็คือ เราจะให้โอกาสเขาอย่างไร เราจะรับคนเหล่านั้นมาอยู่กับเราความแตกต่างด้านภาษาด้านศาสนาวัฒนธรรม เราจะ ยอมรับกันได้แค่ไหนจะให้โอกาสเขาได้เริ่มชีวิตใหม่พร้อมไปกับ พวกเรานั้นได้อย่างไรตรงนี้สำคัญกว่า
สำคัญใช่
นะ สงครามบางทีเราหยุดยั้งเขาไม่ได้แต่เราหยุดยั้งความคิดในการแปลกแยก
ครับ
มนุษย์มีสิทธิ์
อืม
ในชีวิตมีสิทธิ์ในการที่จะดำรงอยู่เท่าเทียมกัน ทุกคนเป็นมนุษย์เหมือนกันทำไมเราจึงจะอยู่ร่วมกันไม่ได้ ในความแตกต่างทางด้านภาษาศาสนาหรือวัฒนธรรมฝรั่งคนนี้พูดได้ดีมากเลยทีเดียว
ถูกต้อง
นี่คือโอกาสที่เราจะมอบให้กับเพื่อนมนุษย์ของเรา นะ
ครับ
น่าสนใจเนอะ
ใช่
นะเดี๋ยวคุณเพลินพิศมีประเด็นอะไรจะเปิดต่อไป เป็นประเด็นสุดท้ายสำหรับช่วงที่2ของเราในวันนี้
ค่ะ ในเมื่อมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะต้องขอยิงคำถามไปที่คุณทายาทก่อน แล้วก็คำถามเดิมนะคะ จะเป็นที่คุณอมรินทร์ขอคำตอบด้วยนะคะว่า ให้แนะนำ คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่กำลังดูรายการของเราอยู่ในขณะนี้นะคะ เกี่ยวกับวิธีการปฏิบัติธรรม คือมีวิธีคิดวิธีปฏิบัติอย่างไรคะ ในประสบการณ์หรือในมุมมองของคุณทายาทเองอะค่ะ
โอเคผมคิดว่า เริ่มต้นเนี่ยเราต้องคิดดีนะครับที่เป็นกุศล เริ่มตั้งแต่ตอนเช้าเนี่ย ผมเนี่ยจะระลึกถึงพระคุณของพุทธองค์แล้วตั้งใจว่าวันนี้จะต้องมีสติ แล้วจะทำความคุณความดีให้ได้ตลอดทั้งวันนะครับแล้วระหว่างขับรถเนี่ยบางทีจะฟัง คำสอน จะชอบฟังธรรมจักรกับวัฒนสูตร ฟังเปิดไปขับรถไป
เป็นไทยหรือเป็นบาลี
เป็นทั้งไทยทั้งบาลีแต่ส่วนใหญ่จะชอบบาลีนะครับ เพราะว่าฟังแล้ว ตอนเราบวชเนี่ยเราจะฟังบทนี้เยอะมากเราก็เลยติดจริตกลับมาฟังต่อ แล้วตอนทำงานเนี่ย ก่อนที่จะอารมณ์บูดนะครับมีสติสักนิดนึงเพราะว่าถ้าเราพูดไปแล้วเราดึงคำพูดกลับมาไม่ได้ แล้วมันอาจจะเกิดความเสียหายนะครับดังนั้นไม่พูดซะเลยยังดีสักกว่า โอเคนะงั้นคนเราเนี่ยเรื่องคำพูดเนี่ยสำคัญ คำว่าปิยวาจาเนี่ยมันมีทั้ง4บทนะครับ เท็จนะครับ พูดจริงแต่ไม่ก่อประโยชน์นี่ก็
ไม่ควรพูด
ก็ไม่ควรพูดมันก็ผิดมันก็บาปนะครับบางคนเนี่ยข่าวลือว่าเราเนี่ยโอ้ฉันรู้มาว่า แหล่งข่าวภายในฉันรู้มาว่า ไม่รู้จริงรู้เท็จมันเป็นเพ้อเจ้อไปแล้ว
มันมีผลกระทบต่อสังคมด้วย
ทางสังคมนั้นเสียหาย พูดจาไม่เพราะนี่ก็ไม่ใช่นะครับดังนั้นพูดครึ่งผิดครึ่งถูกก็ไม่ถูกนะครับดังนั้นเนี่ย วจีกรรมเนี่ยสำคัญดังนั้นเราต้องระวังเรื่องวจี แล้ววจีเนี่ยมันก็คือการเขียนด้วยไม่ใช่พูดอย่างเดียวนะครับการแสดงออกทางความเห็นความคิดเนี่ยก็ทั้งหมดถ้าเราสำรวมได้ในเรื่องหมวดนี้นะครับ ของเชิงวจีเนี่ย ผมว่ามันสังคมเราจะดีขึ้นทันที แต่วจีเราเนี่ยมันมาจากไหนเหตุก็คือความคิดเพราะเรามีความคิดเช่นนั้นอกุศลเช่นนั้นเราจึงออกมาวจีเช่นนั้น ดังนั้นคนวจีเช่นใดจิตใจจะเป็นเช่นนั้น อันนี้บอกได้เลยดังนั้นถ้าเราเนี่ยสะท้อนตัวเราเองเช่นนี้นะครับเราจะไม่กล้าทำ มีอันหนึ่งที่ผม เพื่อนๆที่ผมบำบัดให้เขานะครับ
ค่ะ
นี่ผมก็ไม่เคยเชื่อนะนี่ผมก็เชื่อมกันเพราะว่าเขาพูดเองว่า
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยที่เขาอยู่กับใครไม่ค่อยได้เป็นเพราะผลว่าเขาเป็นคนปากไม่ดีในชาติที่แล้ว
อ๋อ
ผมอึ้งเหมือนกันนะ ผมพยายามหาเรื่องนี้ให้ได้ว่าเพราะส่วนใหญ่ก็เชิญแบบว่าฆ่าคนทำร้ายสัตว์นะครับลักทรัพย์อะไรผิดลูกเมียแต่จะหากรณีศึกษาที่บอกว่าอยู่ไงแล้วมีความสุขนะครับและเป็นผลจากเรื่องวจีกรรม
ความจริงแล้วเราไปดูจะมีส่วนหนึ่งของ วิบากของวจีทุจริต
ค่ะ
มันมีอยู่แล้วพระเจ้าตรัสไปแล้ว
ค่ะ
ถ้าคุณเคยประพฤติวจีทุจริตไว้แต่ชาติก่อนชาตินี้ จะไม่มีคนชอบขี้หน้าคุณพูดอะไรก็ไม่มีใครอยากฟังไปหาอ่านดูนะพระเจ้าเขียนไว้แล้วสอนไว้แล้วนะอันนี้น่าสนใจทีเดียว
ค่ะ
นะ
เขาบอกว่าคำพูดนะคะพันคำกว่าจะสร้างคนได้หนึ่งคน แต่คำพูดไม่ดีแค่คำเดียวทำร้ายคนนะคะบางคนอาจจะเสียหรือหมดอนาคตไปเลย มีดมาเฉือนเนื้อเราก็เป็นแผล สักวันหนึ่งแผลก็หายไหมคะหายไม่เกิน1 เดือนแผลก็หายแต่คำพูดที่ไม่ดีที่ทำร้ายเราเนี่ยหรือบางครั้งทำร้ายอารมณ์เราหรือว่าทำร้ายอารมณ์ผู้อื่นนะคะ10 ปีไม่ลืมนะคะบางคนน่ะ เพราะว่ามันเจ็บไม่เลิก มันเหมือนเขาวางมีดไว้ให้เราเราก็ไม่มีสติหยิบมีดมาเฉือนเนื้อตัวเองอยู่เรื่อยๆก็ยังเจ็บอยู่ นี่ถึงบอกว่ากรรมจากการที่ไม่มีสติในการใช้วจีกรรมเนี่ย เพื่อนพี่รู้สึกว่าในศีล5ข้อนะคะข้อที่ทำบาปได้เยอะและง่ายที่สุดน่าจะเป็นข้อที่เกี่ยวกับมุสาคือมุสาไม่ได้มุสาอย่างเดียวนะคะยังหมายถึง พูดให้เขาเสียหายพูดทำร้ายเขาพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อพูด อะไรที่ไม่ดีอะค่ะก็ถือว่าเป็นมุสาทั้งหมดใช่ไหมคะ
รวมความว่ามนุษย์มีทั้งหอกทั้งดาบอยู่ตรงนี้
ค่ะ
เอาไว้ฟาดฟันผู้อื่นแล้วมันก็กลับมาฟาดฟันตัวเราได้ด้วยนั้นต้องมีสติในการพูดนี่ leadership นะ แสดงภาวะผู้นำ เห็นชัดเลยว่า ผู้นำต้องมีสติในการพูดในการสื่อสารสุดยอดเลย
อย่างที่คุณทายาทบอกเมื่อสักครู่นะคะว่าถ้าโมโหแล้วพูดไปไม่ดีอย่าพูดซะดีกว่า ให้เงียบนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นอย่างน้อยเนี่ยการเงียบ รักษาจิตตัวเรา
ถูกต้องเลยทีเดียวแหมวันนี้น่าเสียดายเหลือเกินคุณโยมเพลินพิศเวลาหมดอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะวันหน้าเราจะได้มาดวลกันตรงนี้อีกรอบหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องของกรรม คุณทายาทเปิดประเด็นไว้น่าสนใจทีเดียว
ซึ่งเชื่อว่าท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะก็คงจะตั้งหน้าตั้งตารอที่ว่าเมื่อไหร่ทางรายการจะบอกว่าเชิญคุณทายาทและคุณอมรินทร์มาอีกครั้งหนึ่งนะคะในเรื่องของกรรม ซึ่งเชื่อว่าหลายท่านอยากรู้
นะ
เรื่องของกรรมเก่ากรรมใหม่กรรมเก่าส่งผลอย่างไรทำให้ชาติปัจจุบันเราต้องเป็นแบบนี้
อืม อืม ใช่
แล้วมีทางแก้ไหม
นะ
ค่ะ
นะเดี๋ยวเรามา
นี่คือสิ่งน่าสนใจ
เอาแบบไม่งมงายด้วยนะ
ค่ะ
ต้องไม่งมงาย
เอาแบบพิสูจน์แล้วมีใช่
นะต้องให้เกิดปัญญา
มีเหตุมีผล
เอาแบบว่า มีคนบำบัดแบบเนี้ยแล้วมาคุยให้เลย
อืมอืมอืม
ค่ะ
เขาเป็นยังไงแล้วทำยังไงดี
ได้ได้เอาละเดี๋ยววันนี้รายการพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพโลกต้องขอเจริญพรขอบคุณคุณทายาทศรีปลั่งและคุณอัมรินทร์
ค่ะ
พาราพิบูลย์ ทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยทำให้รายการของเรามีสีสันมากมายแล้วก็คุณเยิมพลพิษสืบพนิชพิธีกรเสียงใสจากเที่ยงวันทำข่าว
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุดท้ายก็ต้องขอ กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรญาณกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดยานนาวาเขตสาทรกรุงเทพที่ได้ประทานโอกาสให้กับเราทั้งสี่มาจัดรายการเผยแผ่ไปยังสาธารณชนอยู่เป็นประจำแล้วก็ต้องขอเจริญพรขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพโลกด้วยดีเสมอมาวันนี้ขอความดีทั้งหลายทั้งปวงจงมาอภิบาลรักษาท่านทั้งหลายให้ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองด้วยกันจงทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร